ว่าไทยรู้จักชื่อเสียงกระจายเอ่ยแล้วกระจายทั่วไทยรู้จัก
นั่นไงนั่นไง
ชื่อเสียงกระจายหนูน้องป๊อปสายเปรี้ยวว่าปราเปรี้ยวไม่ปินปอนถึงหน้าดูจะปินปอนก็มีผู้ประปายหัดเพลงอีแซวมาหลายปีอาจรำไม่ดีร้องไม่ปังชื่อเสียงยังไม่เวลาเปลืองเราต้องเปลืองปีนป่ายหนูเป็นแม่เพลงตัวปวดเรียวเออ
แล้วปราดเปรียว
ว่าแต่งตัวนะก็เปรี้ยวมีราคาขึ้นไป เออแล้ว
เปรี้ยวมีราคาขึ้นไปหนูน้องออยขี้อ้อนเอวองอ่อนสำอางละอกอึมอวดอ้างแก้มเอิบอิ่มแอบอายเป็นแม่เพลงอ่อนแอนทำนองไม่แม่นอึงแต่หนูน่ารักจนอึงอย่าถึงไปเลยอายเคยรำแบบอ่องอ่องร้องแบบอ่อนๆแต่วันนี้มาออดอ้อนขออิงแอบอุ่นไอไม่เก่งเกินอวดอ้างเพราะหนูยังออแอแต่หนูก็ไม่อ่อนแอมันฝึกไม่อายโปรดเมตตา
เอ ยไม่อ่อย
ให้หนูได้แอบอิงขอรักจากอุ่นไอ
เอยแล้วอุ่นไอ
ให้หนูได้แอบอิงขอรักจากอุ่นไอหนูน้องสีซาบซาและสีดสาดแซบเสียวและสวดทรงสายเสียวสวยสมสดใสหนูเป็นแม่เพลงอีแซวและที่ยังสับสนเพราะหนูยังซุกซนลีลาไม่แซบเข้าใส่ร้องอีแซวเพื่อสืบสานให้เป็นเกียรติเป็นสีเสียงใสลีลาไม่เป็นสองให้ผู้ชมแส่ซองส่งเสียงมาเป็นสายหนูจะมาสร้างความสุขให้ท่านสนุกสุขสันต์นะ
จะ จะจะ เอ๊ะ
เออ ยแล้วสุขสันต์
แม้เป็นเวลาสั้นๆและขอให้ทุกท่านสดใส
เอ ยแล้วสดใส
จะสวยกันไปไหนแม่คุณนายบ้านนา
มาแล้วพ่อเพลง
เอ ยแล้วบ้านนา
สวยเสียจนนางฟ้าเขาตาลุกเป็นไฟฟัง
เอ ยแล้วผู้ฟัง
มาฟังพ่อเพลงกันบ้างอย่าเพึ่งเบนหน้าบายฝ่ายหญิงเข้าออกตัวเราก็ไม่มัวอยู่ช้าจะขอเอ่ยอ้างว่าจา
ทำไมจ๊ะ อื
ออกมาจากใจละผู้ชื่อทันวิวัฒน์เรียกว่าน้องตันก็พอสมไม่
ม น้องตั๊ดแห่งสอยอ
รออยู่รออยู่
คำเข้มคมคารมนั้นเหลือรายอีเซลไม่ค่อยอีถนัดแต่เรื่องนัดผู้หญิง
ทำไมอะ
ไอ้นะผู้หญิง
โอ้สวยเสียจริงๆขอจีบบ้างได้ไหม
เอยแล้วได้เพลงเขาว่าแม่อ้อยสวยไม่น้อยหน้าเอ ย
แล้ วหน่อยนะ
ในแม่อ้อยลองว่าสักทีได้ไหม เอ่ยแล้วได้ไหม
จะไปไหนกันพี่ชายมาเฉิดชายคุยโชว์ว่าแต่งตัวเสียโก็ส่งเสียงมาแต่ไกล เห็นมาคนเดียวจะไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
เอ่ยแล้วหรือเปล่า
จะไปวิ่งราวกันหรืออย่างไร
เอ่ยแล้วอย่างไร
จะไปวิ่งราวกันหรืออย่างไรว่าสัวรอแบบ
เจอเจอเจอ
จะจะ
พี่หรือจะไปวิ่ง
อะไรนะ อะไรนะ
ว่าหล่อหล่อแบบพี่หรือจะไปวิ่งราวมีแต่ปลดใจสาวๆนอว่าแก้มใส
อ๋อ
ว่าคนข้างๆก่อนนะ
วันนี้พี่จะชวนและเนื้อนวลน้องนาง
เอยแล้วน้องนาง
ไปเที่ยวสุพรรณเมืองกว้างว่าอยู่ก็ไม่ไกล
เอ ยแล้วไม่ไกล
ไอ้จะไปสุพรรณแล้วเหรอเอานี่เราไม่อยู่สุพรรณเหรอ
ก็ก็อยู่สุพรรณไง
อ๋อแต่จะชวนไปเที่ยวใช่ไหม
เออชวนชวนไปเที่ยวเนี่ย
อ่า อ่ะเราจะไป
เอ ยพออาบน้ำเสร็จสับก็กลับมาแต่งหน้าว่ารองพื้นนานาไม่น้อยนะคนไหนปัดอายชาโดให้กรีดอายลายเนอร์ทาปากด้วยนะเออไม่งั้นจะอับอายปัดแก้มด้วย
เจอ
blush on นะยิ้ม ว่าปัดแก้มด้วย blush on นอว่าสีชมพูเอย
สีชมพู
พอมองดูดูโอ๊ยสวยจะตายเอ้ยแล้วจะตาย
ปัดแก้มด้วยบลัชออน สีชมพูเอิงเอย
เอ้ ยแล้วชมพู
ละพอมองดูดูละก็สวยจะตายว่าสวยแล้วเพื่อนสาวอย่าลีลาเลยหนอฝ่ายชายเข้ามารอเสียจนน้ำลายไหลไปเที่ยวเมืองสุพรรณเขาลือกันอักโคเมืองดนตรียูเนสโก
จะ จะจะอ่าพูดมาแล้วผู้ชาย
โด่งดังไปไกลเบญจภาคีดนตรีห้าสายท่านหนึ่งคือเพลงพื้นบ้านสองเพลงลูกทุ่งไทยสามคือเพลงไทยเดิมสี่เพิ่มเติมเพื่อชีวิต
จะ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 
ทุกเพลงเป็นมิตรปิดด้วยเพลงรวมสมัยในฐานะคนสุพรรณพวกเรานั้นปลื้มปริ่ม
เอยแล้วปลื้มปริ่ม
ทุกทุกคนมีรอยยิ้มเอ็มอิ่มความยิ่งใหญ่
เอยแล้วยิ่งใหญ่ อ่าไฟฉายเข้ามารอแล้ว
ตอนนี้เรามีผู้ชายมารอกำลังมาสองท่าน
นี่ ไม่ธรรมดานะ
ใช่
สาวๆเราสวยแค่ไหน
ใช่
พอหนุ่มเสื้อแดงดึงดึงโป๊ะมาหา
อ่ารีบเข้ามาหาเลยนะครับ
หน้าบ้านบ้านน้องอยู่ฝั่งกันนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้เลยทีเดียว
<laughs> หัวสะพานต้องชนกันเลยนะอ่า
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
แต่มีสาวสวยกว่าบนนี้อีกนะ
ที่ไหนคะ
นี่พี่เห็นข้างล่างไหมนี่ท่านวัฒนธรรมของเรา
นี่แม่สาวเสื้อฟ้าของเรา ท่านวทจของเรานะคะ
ครับ สวยไม่แพ้กันเลยครับวันนี้
วันนี้นะคะจริงๆท่านผู้ว่ามีภารกิจคิวแน่นมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าเราขอความเมตตาไปว่าท่านคะท่านวท
เราเราขอความเมตตาหรือเราบังคับท่านครับ
บังคับท่านคะท่านมาร้องกับเด็กๆหน่อยเป็นสิริมงคลให้เด็กๆนะคะ
อ่าครับ ผู้นำเมืองดนตรีของเราอีกนะครับ
ใช่
ถ้าไม่มีท่านผู้ว่าก็คงไม่มีงานวันนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ได้ส่งเสริมนะครับในเรื่องของเมืองดนตรีก็เลยมีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ